สวัสดีนะทุกคน อันนี้คือวันเดียวกันกับงานช้างนะ คือหลังจากที่เลิกงานนั้นน่ะ คุณเขาก็ไปหาพี่ปอน คือวันนี้มีอัดเพลงนะทุกคน มีเพลงใหม่ด้วย
แจ็คแป๊บโฮนั้นออกมาเต้นกลางคืนก็ไม่ค่อยนอนจนแม่บางออนนั้นมากางเต็นท์ตื่นเช้าเก็บรูปดอกไม้แล้วไปถวายหลวงพ่ออยู่เย็นเด็กแว้นนั้นชอบกินโปผมชอบไฮโลผมชอบปักเด้
แล่นแล่นแล่น เข้าบัตรเข้าบัตรเข้าบริษัทตั้งมัดใครแกะใครแกะใครแกะกูไม่แกะตั้งแกะ
แล้วตอนที่คุณเขาอยู่บ้านพี่ปอนเนี่ย ก็มีจอยไลฟ์ของเฮนด้วย
มึงทำไมกับต้อมกูมึงทำไม
ไม่มีอะไรพี่เทปต้อมไหมพี่
เปิดเสียงยังไงวะต้อม
เทปต้อม
ทำไมกับต้อมกู
พี่นิกกี้มาพี่ไอ
ทำไมกับต้อมกู
เทปต้อมพี่เทปต้อม
มึงต่อยกับเผือนกูไม่เอา
โอ้ยพี่ปอนสวัสดีครับ
แล้วสวัสดีน้องบ่าวน้องคืออยู่ไหน
อย่าทำเป็นร้อยหนองบ้ามึงต่อยกับเผือนกูไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
มึงต่อยกับเผือนกูไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา กำลังจะไปกินข้าวนะพี่
เหรอ
ใช่ชวนไอ้มิเตยมาวันเกิดมิเตยพี่
อ๋อฝาก happy birthday น้องเตยด้วย
เตยเตย นี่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 มันวิ่งมาแล้ว
เตย happy birthday นะน้อง
เนี่ยใส่เสื้อเดมอนเวทเลยนะเนี่ย
โห happy birthday
เสื้อสวยมาก happy birthday นะเตยนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเหล้านะ
โอเคเลย
เออตอบโอเคก่อน พี่เลี้ยงเบียร์วันนี้เลย
ได้เตย
วันนี้เครื่องติดแล้วแหละ
อ้าว
เครื่องติดแล้วแหละ
เออติด
ไม่น่าเหลืองจังเลย
เออ ไอ
เอออะไรไอ้ฮิตแรปให้กูฟังดิ
เดี๋ยวผมมีเพลงนี้พี่ชอบพี่ต้องชอบเพลงนี้ผมว่าเดี๋ยวผมมีเพลงนี้เปิดให้พี่ฟัง
เฮ้ยเฮ้ยฝากด้วยฝากพวกงานวัดงานอะไร
นมเอ้ยเตยเต้นให้พี่บอลไปดิ
เออ
เตยเขาดังใน TikTok แม่งเคยเต้นคนดู10 ล้าน
เฮ้ยดูดิ
ได้ท่อนเดียว ได้ท่อนเดียว
ไม่มีผิดหวังแน่นอนเพราะพี่ผิดหวังมาเยอะเลยน้อง
เตยเต้นให้พี่บอลหน่อยน้อง
ได้เดี๋ยวไว้อ๋อเตยเล่น TikTok หน่อย
ได้เลยค่ะพี่ปอนเดี๋ยวหนูไปแกะท่าก่อน
เออ
ได้
ได้
นี่เสียงสำเนียงคนใต้ไหมเนี่ยอย่างนี้
เด็กๆใต้หมด
ว่าแล้ว
แก๊งเด็กใต้
คนใต้จะมี
พี่เตยเด็กใต้พี่
ใช่หนูเป็นคนใต้
เอกลักษณ์เรา คนใต้นะ
คนใต้ใต้เป็นไรตาย
เป็นไรตายเป็นไรตาย เด็กใต้เป็นไรตาย
เป็นอะไรอ่ะพี่บลิศบอกสิ
โอ้ยไม่ทันเลย
เป็นไรตาย
ไม่ทันเลย
เป็นไรตาย
คนใต้คนใต้
คนตาย โอเคน้องเจอกัน
ได้ครับพี่
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย